สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสกินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ถ้าวันนี้ผมพูดไม่ชัดนะครับผมก็ขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เกิดภาวะปวดฟันคุดนะครับผม ก็เลยทำให้พูดไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับผมเนาะ ก็ต้องบอกว่า โอ้โหคือมันค่อนข้างที่จะปวดร้าวนิดหน่อยนะครับผมปวดฟันคุดในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ คือโครงการหมูหันที่เราวางไว้เนี่ย มันก็คือต้องดำเนินต่อไปนั่นแหละครับผมแต่เพียงแค่ผมกินไม่ได้แค่นั้นแหละนะครับผมไม่มีอะไรมาก ก็ นั่นแหละครับ <laughs> โอ้แย่มากเลยนะครับผมทำไมมันต้องมาปวดช่วงนี้ด้วยก็ไม่รู้นะครับผมเนาะ โอเค เรากลับมาที่ OR นะครับผม ช่วงนี้ก็จะมีเสียงแทรกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเพราะว่า บ้านข้างๆนะครับผมบ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็มีการเฉลิมฉลองเนาะมีการจุดประทัดบ้างเสียงเพลงเสียงดนตรีบ้างเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับผม โอเคกลับมาที่ OR กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกว่า OR เนี่ยเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เราก็ ติดตามแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผม ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ก็แนวต้านบริเวณ 23.80 บาทเนาะ จากแนวรับเนี่ย ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม จากแนวต้านตอนนี้กลายเป็นแนวรับแล้วนะ เขาก็ยืนได้2วันแล้ววันพฤหัสกับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมสำหรับOR เนาะMACD ตอนนี้เขาตัดเส้นสัญญาณแล้วนะครับผมสำหรับ OR เนาะ สวยงามนะครับผม ก็ปีหน้านะครับผมก็ต้องบอกว่า รันกันยาวๆเลยนะครับผมสิ่งที่เขาต้องทำก็คือต้องขึ้นไปยืนบริเวณ 24.10 บาทเนี่ยให้ ยืนให้ได้มันมั่นซะก่อนนะครับผม เนี่ย ตรงนี้นะครับ ยืนให้ได้มันมั่นก่อนนะครับผม แล้วก็ แนวต้านถัดไปก็บริเวณ 26.50 บาทแล้วก็ 27.25 บาทเนาะ สำหรับ OR นะครับผมไป Take Profit บริเวณนี้เลยนะครับผม เส้น EMA 200 นะครับผมกำลังไหลมา support บริเวณราคา 25.50 บาท นะครับผม ไม่ได้กำไรไม่ได้กำลังหรอกนะครับตอนนี้เขามา support แล้วเนาะ แต่ว่า แนวต้านน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับผมมีนัยยะมากกว่า บริเวณ 25 บาท 25 ตังค์ เดี๋ยวปรับราคา ปรับสีสักหน่อยนะครับผม เป็นสีเขียว ก็ต้องบอกว่ามันมีนัยยะมากกว่านะครับเนี่ย อันนี้ก็ทั้งแผงเลยนะครับผมตรงนี้นะก็ตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็ 25 บาท 25 ตังค์นะครับผมก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่สำคัญนะครับผม ที่ต้องผ่านให้ได้เนาะ ก็สวยงามแล้วนะครับผมสำหรับ OR นะครับผมสำหรับใครที่แบบมีการห่อบริเวณ2 บาท 10 ตังค์เนาะแล้วราคาร่วงลงมาใหม่เนี่ย นะครับผมแล้วจังหวะที่ MACD ตัดเนี่ย เรามีการเข้าเนาะและทุนเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เขาขึ้นมาบริเวณ 23 บาท 80 ตังค์เนี่ยตอนนี้เราแก้เกมได้แล้วก็คือการแบ่งออกนะครับผมสัก 25% ก็ได้นะครับผมเพื่ออะไรเอาทุนบริเวณ 24 บาท 10 ตังค์เนี่ยออกนะครับผมและเราก็จะเหลือทุนบริเวณเนี่ยแถวๆ22 บาทกว่าๆเนี่ยนะครับผมนะ ตอนนี้ก็น่าจะเขียวได้แล้วนะครับผมเนาะ ก็ยินดีด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเนาะ ก็ ขึ้นมายืนบริเวณ 24 บาท 10 ตังค์ให้ได้นะครับ OR เนาะเราก็จะเริ่ม Take Profit กันนะครับผมบริเวณ 25 บาท 25 ตังค์ 26 บาท 50 แล้วก็ 27 บาท 25 ตังค์นะครับผมตามลำดับนะครับผม คืออันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับก็บริเวณ 25 บาท 25 ตังค์นี้ก็แบ่งออกอีกสัก 25% นะครับผม แล้วก็บริเวณ 26 บาท 50 เนี่ย อีกสัก 25% นะครับผมเราก็จะเหลืออยู่ประมาณ 25% เนาะอยากจะ take profit หมดเลยก็ได้นะครับผมบริเวณ 27 บาท 25 ตังค์หรือจะปล่อยให้เขารันเทนไปก่อนนะครับผม นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการล็อกกำไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือถ้าเขา หมดแรงแล้วไม่ไปต่อเราก็โยนออกนะครับผมเพราะยังไงซักก็กำไรอยู่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับที่เอามาแชร์กับเพื่อนๆเนาะ สำหรับ OR นะครับผมก็ ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆเนาะ ก็ประสบความสำเร็จอีกตัวหนึ่งนะครับผมก่อนปีใหม่นะครับผมสำหรับ OR สวยงามจริงๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูที่โบรกเกอร์สักหน่อย KS ก็ยังคงเป็น ล่าสุดเลยนะครับ KS นะครับผม วันที่30นะครับผมวันนี้แหละนะครับผมวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย ให้ราคาเป้าหมายนะครับผม29บาท50ตังค์เนาะมอง outperform เลยนะครับผม outperform market ก็คือแข็งแรงกว่าตลาดนั่นเองนะครับผม29บาทแถวนี้เลยนะครับผม ปล่อย run ไปอีกสัก 25% ก็ได้นะครับผมเนาะ เพราะว่า KS เนี่ยเขาก็วิเคราะห์ออกมาจาก Fundamental นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายมาให้ Target Price มาอยู่ที่19บาท50ตังค์เนาะ แล้วก็สามารถดูบริเวณเนี่ยเป็นไกด์ได้นะครับผม สวยงามนะครับผมไปในทางที่ดีนะครับไตรมาสแรกของปีหน้า ก็น่าจะเป็นช่วงนาทีทองของ OR นะครับผมเป็นช่วงเวลา นาทีทองของ OR เนาะแล้วก็แบ่งขายตามแนวต้านได้เลย หรือใครแบบมั่นใจนะครับผมแล้วก็ไม่ซีเรียสอะไรก็25บาท25ตังค์เนี่ย ไม่ต้องแบ่งขายก็ได้นะครับผมเริ่มแบ่งขายแถวๆ26บาท50ตังค์ก็ได้นะครับผมเนาะ ก็เอาแล้วแต่จริตของแต่ละคนเลยนะครับผมว่ารับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็กระจายความเสี่ยงกันเอานะครับผมเนาะ โอเคยินดีด้วยนะครับผมยินดีด้วย สุดยอดครับผมสำหรับ OR ก่อนปีใหม่นะครับผม MACD ตัดก่อนปีใหม่นะครับผม สวยงามเหลือเกิน ก็ สิ่งที่ผมพูดคุยมาทั้งหมดนะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผม ที่เข้ามาชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็จะกลับมาอัปเดตแน่นอนสำหรับ OR นะครับผมจนกว่าเราจะ take profit กันเรียบร้อยนะครับผม ถึงจะสวิตช์ไปตัวใหม่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ